เดี๋ยววันนี้นะคะโซจะมาสอนวิธีการเติมเงินเข้าแอป Lazada โอเค ให้เรา ดาวน์โหลดแอป Lazada ที่คำว่าเปิดได้เลยค่ะ เรามา ที่เมนูด้านบน เลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็ไปที่ด้านบนค่ะ เราก็เลือกที่คำว่าเติมเงินตรงนี้ พอเราจะเติมเงินใช่ไหมคะ ก็จำนวนขั้นต่ำในการเติมเงินของแอป Lazada จะอยู่ที่ 100 บาท เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเติมไปประมาณ 350 การใช้ Lazada Wallet ได้ข้อ 1 คือเราต้องยืนยันเลขบัตรประชาชนก่อน ข้อ 2 ต้องเชื่อมเบอร์โทรศัพท์มือถือ ก็อย่าลืมเพิ่มอีเมลด้วยค่ะ นั้นเรากดดำเนินการต่อ ในการเติมเงินนะคะง่ายมากก็คือ ให้เรา เลือกว่าจะเติมธนาคารอะไร ถ้าเราไม่รู้จะเลือกอะไรก็เลือกที่คำว่า แสดงช่องทางการเติมเงิน คราวนี้ ถ้าใครไม่อยากจะผูกบัญชีธนาคารนะคะ ก็ไปที่คำว่า Mobile Banking ด้านล่างตรงนี้ Mobile Banking จะมีธนาคารไทยพาณิชย์ กรุงไทย กรุงเทพ กรุงศรี ลองใช้เป็น Mobile Banking ของ SCB Easy App ก็ได้ค่ะ แล้วก็กดยืนยัน มาที่หน้าที่เราชำระเงินเลย หรือว่าเป็นหน้าที่เติมเงิน แล้วเราก็ใส่บันทึกช่วยจำนิดนึง เช่นเติมใน Lazada Wallet กดตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ค่ะ ชำระบิลเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าแอป Lazada ค่ะ หน้าแอปจะขึ้นว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินการเติมเงิน ตอนนี้เราเติมเสร็จแล้ว เรากดที่คำว่าตกลง ตอนนี้ยอด 350 บาท เข้าสู่ระบบแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกซื้อของกัน เวลาเลือกซื้อของใน Lazada นะคะ ให้ไปที่คำว่ารถเข็น รถเข็นตรงนี้ก็คือของที่เราแบบกดเพิ่มในรถเข็นไว้ หรือเป็นของที่เราสนใจที่จะซื้อค่ะ ที่โซดูไบตอนนี้ก็จะมีเป็นตัวน้ำมันตับปลาผสมวิตามิน E ของวีต้า แล้วก็จะมี คอลลาเจนพาสโกพิงเซส แล้วก็จะมีชุด ตรวจ ตัวนี้นะคะ ATK ของ HIP Biotech เวลาที่สินค้าใส่ตะกร้าอย่างนี้ ถ้าเราต้องการที่จะซื้อตัวไหนให้เรากดติ๊ก ติ๊กที่สีน้ำเงินตรงด้านซ้ายมือ ติ๊กอย่างนี้ ติ๊กแล้วก็จะมียอดเงินขึ้นด้านล่าง จะมีรายละเอียดว่าค่าจัดส่งเท่าไหร่ ส่วนลดกี่บาท แล้วก็กดชำระเงินเลยค่ะ ก็จากยอดการซื้อเราจะพบว่าเราได้ส่วนลดไปทั้งหมดประมาณ 53 บาท หรือยอดรวมทั้งหมด 364 แต่ว่าเงินใน wallet เรามีแค่ 351 บาท เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเติมเพิ่มเข้าไปค่ะ พอเติมเงินใหม่เสร็จแล้วก็กดชำระเงินค่ะ เมื่อเราเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราดูยอดเงินตรง Lazada Wallet โอเค มียอดครบ พอที่จะสั่งได้ให้เรากดที่คำว่าสั่งซื้อได้เลยค่ะ ก็ตอนนี้ออเดอร์ confirm เรียบร้อยนะคะ ก็จะพบว่าการชำระเงินของเราสำเร็จค่ะตรงนี้ และถ้าเพื่อนต้องการดูคำสั่งซื้อของ Lazada ก็กดที่คำว่าดูคำสั่งซื้อ ออเดอร์ตามนี้ อันนี้ก็มีสั่งเป็นชุดตรวจ ATK คอลลาเจน แล้วก็น้ำมันตับปลาไป ในกรณีที่เราต้องการยกเลิกออเดอร์นะคะ ง่ายมากก็กดที่คำว่ายกเลิกได้เลย ซึ่งเวลาที่เรายกเลิกออเดอร์ เงินที่เราจ่ายไปแล้วจะเข้าไปใน Lazada Wallet ค่ะ คลิปนี้จะเป็นวิธีการแนะนำการเติมเงินเข้า Lazada Wallet ถ้าใครมีคำถามสงสัยสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลย วันนี้โซลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กำลังใจให้ด้วยนะ